ดูว่าวิวดีอ่ะโอ้
พี่
นะ
แล้วอันนี้ข้ามได้เหรอเดินข้าม
เดินเดินข้ามได้เถอะแต่รถข้ามไม่ได้เถอะ
อ๋อ
อันไหนถึงยัง
ยัง
โอ้ดูเขามาทำข้างในดีๆทั้งนั้นเลยเธอ
มีป่ะ หมู่บ้านไหนวะ ไปอีก
ก็ถ่ายได้นานเหมือนกันเนาะ
บ้านคนอะไร
วิวดีนะนี่ป่ะเนี่ยแหงเลยใช่ไหม
อืม
นี่ไง
ใช่ไหม
อุ้ยบอกนะแกอยู่อันนี้ ใช่เหรอเธอ อันไหน
พี่
ฮะ
ตรงนู้น
เหรอ
เออ
โอ้แล้วเด็กไปโรงเรียนกันยังไงเนี่ย
ก็ออกไปอย่างนี้ปกติ
โอ้โหคง
เขาก็ไม่ได้ลำบากนะ
นั่นน่ะสิมันมันก็ตื้นๆนะเธอ
อืม เขาจะทำถนนพี่ระวัง ไอ้เหี้ยตกคลองตายเลยนะ
ลงไปนี่ยุ่งเลย
อ๋อมันใกล้เนี่ย
ไม่ใช่ขวานี่นะ
แต่ว่ามันเข้าทางไหน ถามพี่หรอ
นี่ไงเขารู้นี่ไงเธอ
อ๋อ
นี่ไงอันนี้แหละ
นี่หรอ
อืม
หมู่บ้านอะไรเนี่ยอ๋อไม่ใช่
นี่ไงใช่ไหม
หมู่บ้านใช่ไหม ไม่อยู่อะไรตรงนี้เลย
ใช่ป่ะล่ะ
อืม น่าจะใช่น่าจะชับฟังเนี้ยเราเคยเห็นในรูป
นี่เหรอ
น่าจะหลังสุดท้ายเลยเออ
บ้านนี้มีคนอยู่ไหมเธอ
มี
อืมนี่ครับบ้านพี่ชาย แฟนผมครับ
เราก็เก่งเนาะคำ ไม่ซื้อ
จากเชียงใหม่นี่หนึ่ง
ใช่แล้วไงมอเตอร์ไซค์เราไม่ใช่
เออใช่ เอ้า ผมนึกว่า เฮ้ยเธอหลังนี้ใต้ถุนเงี้ยดี
โลตัส ไปดูข้างหลัง
เออต้องไปดูข้างหลัง พี่ตาสวัสดีครับโอ้โหพี่ตา
แล้วก็พวกมันไม่หญิงสักคนเลยเหรอ
มีโปรคินเนี่ยอยู่กำลังกลับมา
อ๋อเนี่ยเอาไผ่
สวัสดีครับ
แล้วเอาไผ่หมูแล้วไง
ไผ่มันอยู่หอเดี๋ยวตอนเย็นซ้อมบอลเสร็จ
โอ้โหเธอ โล่งตาเลย ไอพี่ตาที่น้ำท่วมนี่มันมาจากคลองใช่ไหม
ห้องไหนห้องไหนเออยืด
นี่ครับ พระเอกเราเดี๋ยวไปว่ายน้ำกับพี่มา อันนี้ไม่น่าท่วมอ่ะ เหรอ
อันนี้ไม่ท่วม
อันนี้ไม่ท่วม
จะแซงนี้ไม่ได้ต้องไปอีก งงเนาะหรือว่าอันนี้วะเธอ
เฮ้ย
ไม่น่าใช่ละ
เธอถามพี่ตามันเลี้ยวยังไง
พี่ตา อ๋อสะพานนี้ได้
ใช่ใช่ได้แข็งแรงพอ
ใหญ่อยู่
จอดถ่ายรูปไหมเธอ
ไม่เอา ระวังชน
โอ้โหรอดเลยใช่ไหม
อืม
นี่ครับพี่จองฮาเลนสวัสดีครับ
มาหาพี่จองกับคารินอีกแล้ว พันท
ยังครับ
ี
แม่บอกลูกสาวมันจะมาที
โอ้ยแวะเก่งเหลือเกิน
สวัสดีพี่จองคาเลน
อะไร
อะไรไหมครับไหนโชว์ขึ้นมาดิ อ๋อ
พอมันได้ซัมซุงเครื่องเรามันก็เลยเอาเครื่องนี้ให้เอาเอา
เฮ้ยเธอถ่ายแม่น้ำเออ
เอาเก้าใช่มั้ง อะไรเนี่ยสะพานข้ามแม่น้ำกก โอ้สวยนะ
สวย
แต่มันมองไม่เห็นข้างบนนะเด้อ
มีคอปเตอร์ทหารด้วย
มันเตี้ยไปอ่ะ
อืม
โอ้ เวลาไม่เกิด
นะ
เวลาไม่เกิดภัยนี่สวยเนาะ
อืม
ปิดแล้วนะ
อยากปิดเลย
อ๋อเขามีนั่นนะเธออัลปาก้า ฟาร์มแกะ
ที่ไหน ที่ไหนอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
แถวนี้ละมั้งเออ
โอ้
ขึ้นยังไงวะรถเธอขึ้นได้เหรอ
ไม่รู้เนี่ยดูคุณคุณคุณครับดูดิทางขึ้นนี้ขึ้นยังไงเนี่ย
เออมันขึ้นได้เหรอเธอ
คุณ
โอ้
ดูทางขึ้นยังไงเนี่ย
รถเธอขึ้นได้ไหม
โอ้ยไม่ไม่รู้อ่ะ
เออ
ใครจะขึ้นได้สงสัยเลย
อ๋อฟาร์มแกะนี่หรือเปล่าที่เราบอกอย่ามาเที่ยว สักพักนี่
เนี่ยอันนี้อันนี้คือ
บ้านดู
บ้านดูแต่ไม่ใช่อำเภอเมืองเชียงรายใช่ไหม
บ้านดูอยู่ในอำเภอแล้วอำเภอเมืองเหรอมั้ง
อำเภอเมืองเชียงรายเออเนี่ยใช่ บ้านดูนี่เป็นตำบลใช่ไหม ใช่ไหมอำเภอ
อืม
เมืองจังหวัดเชียงรายเนี่ย รถติดเหมือนกันนะ รถเยอะเหมือนกันนะ
ตลาด
เออเราดูแป๊บหนึ่งตลาด ไหนราชภัฏ อยู่ไหน
ยังไม่ถึงเดี๋ยวกัน อันนี้โบสถ์ มันก็ถือว่าตลาดใหญ่นะ
ตลาดใหญ่
ตลาดสดบ้านดูด้วย
นี่รถประจำทาง โอ้ไม่ได้เห็นอย่างนี้นานแล้ว
<laughs>
อันนี้นี่ถ้าอยู่ๆนี่มาเทียบกรุงเทพนี่ ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
ทำไมเด้อ
มันคล้ายๆกันนะตรงเนี้ย เทพบางส่วนนะเธอ แถวบ้านสุชาติอย่างเงี้ย
แค่ไม่มีตึก แค่ไม่มีตึกสูงๆนะ
เหมือนนะ ไม่เอาตรงที่บ้านสุชาติอยู่อะที่ไหนอะชื่ออะไรนะ
อ๋อ
พัดพอดีเลยนี่ เจอพัดเชียงรายเนี่ยเธอ
ท่าเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ดิมันรามอินทราเหมือนกันนะ
อ๋อ
เห็นไหม
ปุ่น ก็แล้ว
นี่ด่านใหญ่นะครับท่าน
เธอว่า แต่มันคิดว่าเอ๊ะ เธอเนียนหรือเปล่าวะอย่างนี้
มาเนี่ยตอนนี้ผู้แบบว่าเธอ
เธอ
นะ
โอ้ยมันคนอันนี้ให้
อืมอืมคนในหมด
ให้หมด
แล้วก็อย่างนั้นอยู่แล้วเธอเฮ้ย
โทรห้องพักรายวัน
เดี๋ยวอย่าง
จะเลี้ยวตรงนี้เลยก็ได้
เลี้ยวตรงนี้เลย
ไม่ไปเลี้ยวทางบ้านเออ
เออเลี้ยวตรงไม้เออไม่ใช่เหรอ
ไม่ถ้าไปบ้านเออไปอีก
เราจะเลี้ยวตรงไหน
ไปบ้านเออดีกว่า ลดความเร็ว
ทำไมตำรวจไม่มีอ่ะ ยังหลับอยู่อ่ะ
เราก็ต้องพักผ่อนบ้างสิ เธอจะให้เขาทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอ ใกล้จะถึงแล้วเธอ โอ้ หน้ารถเก่ง
แล้วทำไมบ้านเอ๋อบ้านเธอเลยได้ไหม
หน้ารถเก่ง ฮะ
ซอยเข้าบ้านเธอนี่ซอยนี่
เออนี่ไง
อ๋อเหรอ
ว่าถ้ำปลาเห็นปะ
อ๋อไม่ใช่มีอีกซอยเหรอ
ฝั่งนู้นก็ได้ไงแต่ไปฝั่งนี้ดีกว่า
อืม
เราชอบฝั่งนี้ มันไปซื้อที่ไหนครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงไม่เออทางนี้โอ้ดูมันขยาย
อืม เดี๋ยวของมันเลยไม่ได้มีเลย อันไหนก็บ้างอ่ะ
นี่ไงทั้งสองล็อกเลย
ของล็อกเลยเหรอ่ะ
อืม
โอ้มันนี่เก่งเลย
เอาไว้แล้ว
ต้องยอมรับมันนะเธอ นี่นี่ถนนทำใหม่เปล่าเนี่ย
ใช่ บ้านเราก็ทำแบบนี้แล้วมั้ง ว้าว กลับมาทันความเจริญนะเธอ
อืมเอาสิ
อันนี้ยังไม่ถึง
วิวดี แต่ว่าเสียงลมมากกว่าเธอ
บ้านนี้ก็เท่เลย
นะ
อืม มันจะเป็นที่ถนนอย่างเงี้ยหรอ
กิจเสริมเหล็ก
มันทาง มันทางชัน แล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา อิ่มทิพย์แล้วเหรอ โดนัทรีสอร์ทไม่ทำแล้วเหรอ
ใคร เกียรทำแล้วบ้างเธอ แล้วเธอส่องต่อดิ
ส่องไปไหน เข้าบ้านเลยเหรอ
ส่องจนเข้าบ้านเลยที่น้ำแห้งหมดแล้วมั้ง
ก็แห้งสิหน้าหนาว เลี้ยวขวา เออจำได้เลยเนี่ยแม่ปีเธอ
จำเธอไม่ได้อะ
เย้ เขาไม่เห็นเรา นี่คือ ซอยบ้านเกิดดิฉันเองนะคะ
เอาตรงนี้ก็เป็นคอนกรีตเหมือนเดิมเลยเธอ
ก็ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเธอจะให้เป็นยังไง
ถึงยัง
ถึงแล้ว
โอ้นี่ไงเขาไปทารั้วสีดำเหมือนแม่เธอ
เออ
เอาเข้าก่อนไหมเผื่อเผื่อจะออก
อ่ะเธอ ถือไว้ไม่มีใครอยู่หรอ
แม่ไม่อยู่อ่ะ
ไม่รู้ เผื่อใครจะออกได้ยังไงล่ะเธอไม่มีใครออก
ก็เราเอาท้ายลง
โอ้ยเราเอากำเพื่อนนี่
เอาแม่สวัสดีแม่ มีใครบ้างเอ่ย
ก่อน
เอาแม่เลี้ยงหมาก็เหรอ
พี่
ฮะ
รักสวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดีลุงเก่ง
เซเว่นไหม ดีเซเว่นไหม วันนี้ลูกหมูอ่ะ
คนนี้เออนี่ลูกติดไงคนนั้นอ่ะ
โอ้นึกวิ่งได้เหรอ
อืม ไม่ใช่เด็กๆแล้วเนาะ
เออทำไมเร็วจังนะเธอ มีของเล่นนะ มีของเล่นนะ ไปเซเว่นไหม อ๋อ
เหมือนจะไม่สบายเลยค่ะเด็กอะ
โอ้ไอ้เนี่ย
เนี่ยก็ ไปไหน
โอ้ยาที่ไหน
ถ่ายข้างหน้าเฉย อืมอย่างนี้ที
ไอ้เต็มเลยอันนี้